ตำนานลั่วหยาง EP ที่ 10 ตอนพกาโรยราเฉาตายอาจารย์ของข้าน่ะมักพูดย้ำเสมอว่าวิชาของสำนักของเราไม่ได้ใช้เพื่อสร้างกลไกและอาวุธที่ใช้สังหารผู้คนซึ่งอาจารย์ของข้านั้นก็จากโลกนี้ไปด้วยความน่าเสียดายและตำหนิตนเอง
อา ซึ่ง
และที่เผยขุนมาลั่วหยางในครั้งนี้ก็เพื่อจบเรื่องราวในอดีตแทนอาจารย์ของตนเองก็เท่านั้น
ซึ่ง
เรื่องราวพวกนี้น่ะเผยขุนก็ไม่เคยบอกให้ใครรับรู้มาก่อนเลยเมื่อเอ้อเหนียงรู้แบบนั้นเธอก็ได้ตัดสินใจว่าเธอจะช่วยสืบหาเรื่องราวทั้งหมดเพื่อช่วยล้างมลทินให้กับอาจารย์ของอาจารย์จู่ๆมันก็ได้มีเสียงเอะอะเหมือนกับว่าจะมีการแสดงบางอย่างและเมื่อเผยขุนเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้ชวนเอ้อเหนียงน่ะไปดูกันเถอะและเมื่อมาถึงแล้วเอ้อเหนียงก็ได้สงสัยว่าชายคนที่อยู่บนเวทีนั้นเขาคือใครกันนะและมันก็ได้มีคนอธิบายให้เอ้อเหนียงฟังว่าเขาพากันลือว่าชายผู้นี้น่ะเป็นผู้เข้าร่วมสอบที่ถูกปีศาจจิ้งจอกน่ะลักพาตัวไป
และ จุด เขา และ เขา แต่
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเช้าตรู่ของวันนี้จู่ๆเขาก็สามารถหนีกลับมาได้คนนั้นก็พยายามสอบถามอะไรกับชายผู้นั้นไปหลายอย่าง
ผู้
เช่นนี่ใช่การลักพาตัวหรือเปล่า และเมื่อชายหนุ่มได้ยินคำถามแบบนั้นเขาจึงได้ตอบกลับไปในทันทีว่านี่ไม่ใช่การลักพาตัวหรอกนะ แต่เขาน่ะถูกเชิญไปอย่างจริงจังเพื่อให้ไปร่วมการถกกวีของเซียนจิ้งจอกต่างหากที่เขากลับมาช้านั้นก็เพราะว่าเขาน่ะแอบดื่มสุราของเซียนจิ้งจอกมันจึงได้ทำให้เขาน่ะหลับไหลไปหลายวันเลยเขานั้นก็ได้โม้สรรพคุณของสุราเซียนจิ้งจอกให้ผู้คนที่มาลุมล้อมฟังเขานั้นก็ได้โม้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดมันจึงได้ทำให้คนน่ะเคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดของเขา
แต่ ซึ่ง ซึ่ง และ
ผู้คนก็พากันอยากดื่มสุราของเซียนจิ้งจอกกันในนั้นเองพ่อค้าฝั่งทางตะวันตกมู่หลงจี้ก็ได้กล่าวออกมาว่า
ทันใด เขา
น่ะได้รับตำราการทำสุราของเซียนจิ้งจอกมาแล้วและวันนี้เขาก็มีสุราที่บ่มพิเศษมาเสนอด้วยสุราพิเศษนั้นก็คือสุราเซียนจิ้งจอกราคามันก็ไม่แพงเลย1การาราคาเพียงแค่198เหวินเท่านั้น
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่ง
คนที่อยากซื้อนั้นมันก็ได้มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดหนึ่งในนั้นก็คือเอ้อเหนียงด้วยอยากจะเชื่อเลยคุณหนูก็สนใจสุราเหมือนกันนะเนี่ยเหนียงเธอนั้นก็ได้ซื้อมา2การาเพื่อที่จะแบ่งให้เผยขุนด้วย1การาเมื่อเธอซื้อเสร็จแล้วนั้นเธอก็ได้รู้ว่าเผยขุนน่ะแอบหนีไปอีกแล้วเมื่อคุณหนูกลับมาถึงจวนคุณหนูก็ได้มานั่งดื่มสุราเซียนจิ้งจอกคนเดียวเธอก็ได้ถามเหลียวี่ไปว่า
ไม่อยาก เออ แต่ และ แล้ว เจ้าว่า
ข้าน่ะอัปลักษณ์หรือไม่เหลียวี่ก็ได้กล่าวตอบไปในทันทีว่าในลั่วหยางนี้จะมีสตรีผู้ใดงามกว่าท่านเอ้อเหนียงอีกเล่า
หลี ซึ่ง
เอ้อเหนียงนั้นเธอก็ได้รู้สึกน้อยใจว่าทำไมทุกครั้งเผยขุนต้องหาโอกาสหนีและทิ้งเธอไว้คนเดียวตลอดเลยเอ้อเหนียงเธอก็ได้ชวนให้เหลียวี่น่ะมานั่งดื่มด้วยกันทางเหลียวี่เขาก็ดื่มไม่เป็นแต่เอ้อเหนียงก็พยายามจะให้เหลียวี่นั้นดื่มจนได้
แล้ว แต่ แล้ว
จู่ๆเธอก็ได้หยิบนกกระจอกไม้ไผ่ขึ้นมาพร้อมกับพูดว่า ข้าเอ้อเหนียงตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยมีผู้ใดสนใจว่าข้าชอบสิ่งใด
พวก
เขาน่ะมักจะพากันพูดว่าข้าทำสิ่งนั้นไม่ได้ข้าทำสิ่งนี้ไม่ได้ทั้งที่ท่านมีเรื่องไม่สบายใจอยู่แท้ๆทำไมท่านต้องเสแสร้งทำเป็นเข้มแข็งต่อหน้าข้าด้วยล่ะและเมื่อเหลียวี่เมาแล้วเขาก็ได้ตอบกลับไปในทันทีว่าใช่แล้วพูดถูกในใจของข้าก็ไม่ยอมเช่นกันคนเราล้วนเกิดมาจากท้องแม่เหมือนกัน
ทั้ง ค่ะ ใช่ และ
และทำไมข้าไม่สามารถร่ำเรียนอ่านหนังสือได้ทำไมข้าถึงได้เป็นแค่คนรับใช้และเป็นคนยกน้ำล้างเท้าให้คนอื่นทุกวันด้วยล่ะเอ้อเหนียงก็ได้พูดออกมาว่าได้เลยเหลียวี่นับจากนี้เป็นต้นไปเจ้าหน่ะไปร่ำเรียนหนังสือแทนข้าส่วนข้าน่ะจะยกน้ำล้างเท้าแทนเจ้าเองเมากันมากแล้วนะทั้งสองคนนี้เนี่ยและในเวลาต่อมาคุณหนูเอ้อเหนียงนั้นก็ได้ไปยกน้ำล้างเท้ามาให้เหลียววี่ที่เหลียววี่นั้นจะนำน้ำมาล้างเท้าแต่เขาน่ะกลับดื่มน้ำล้างเท้าเข้าไป
แทน กิน
ครั้งแรกก็เมาจนเลอะเลือนเลยนะเหลียววี่และในเวลาต่อมาเมื่อเขากลับมาถึงจวนแล้วนั้นเขาก็ได้เห็นทั้งสองคนที่นอนเมากันอยู่เผยคุณจึงได้ไปพยุงเอ้อเหนียงขึ้นมาแล้วเธอก็ได้พูดออกมาว่าในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วและเมื่อเผยขุนหยิบสุรามาดมนั้นมันจึงได้ทำให้เขาน่ะได้กลิ่นบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็จะได้เห็นชายหนุ่มทั้งสองคนขณะที่เขากำลังเดินสำรวจถ้ำแล้วจู่ๆชายหนุ่มคนหนึ่งก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้
และ แล้ว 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 แล้ว
เขาก็ได้ตัดสินใจเดินตามเสียงไปเพื่อสำรวจแล้วเขาน่ะก็ได้เห็นเด็กคนหนึ่งที่กำลังนั่งร้องไห้เขาจึงได้ถามเด็กคนนั้นไปว่านี่หนูเป็นอะไรหรอคนนั้นก็ได้กล่าวตอบไปในทันทีว่า
เด็ก เจ้า
พกาน่ะใกล้ตายแล้วชายหนุ่มคนนั้นก็ได้อธิบายไปว่า
ใน
ที่แบบนี้ดอกไม้ไม่เจอแสงสว่างมันเติบโตไม่ได้หรอกนะซึ่งเด็กคนนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าเจ้าพกาน่ะไม่ชอบแสงสว่างมันแค่หิวก็เท่านั้นเอง
และ
เมื่อเราได้เห็นหน้าเด็กคนนั้นมันจะได้ทำให้เรารู้ว่าเขาน่ะคือมือสังหารของลัทธิชุนชิวพกาไร้สุคนเขาน่ะก็ได้ยื่นดอกไม้ไปทางชายหนุ่มคนนั้นพร้อมกับเผยรอยยิ้มอันแสนประหลาดออกมา ทางด้านแม่นางเหลียงก็ได้เข้ามาพบกับท่านขุนนางท่านขุนนางก็ได้กล่าวถามออกมาว่า
ก่อน
หน้านี้เจ้ารายงานเรื่องพรรคเถียนฉานรวมตัวกันใต้เมืองตอนนี้พวกเขามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างแม่นางเหลียงก็ได้กล่าวอธิบายไปว่าได้ส่งคนสะกดรอยตามไปแล้วแต่พวกเขาน่ะยังไม่กลับมารายงานเลยเจ้าค่ะท่านขุนนางจึงได้รีบให้ส่งคนไปตรวจสอบในทันทีและเมื่อแม่นางเหลียงกำลังจะออกไปนั้นท่านขุนนางก็ได้ร้องห้ามให้หยุดก่อนเขาน่ะสงสัยว่าทำไมเธอต้องปิดบังเรื่องการตายของหัวถิงด้วยซึ่งนางนั้นก็ไม่อยากให้ท่านขุนนางไปพัวพันกับเรื่องแบบนี้ก็เท่านั้นมันจึงได้ทำให้ท่านขุนนางน่ะโมโหมากๆเจ้ามีสิทธิ์อะไรที่จะมาตัดสินใจแทนข้าเจ้ารีบไปเถอะก่อนที่ข้าน่ะจะโมโหมากกว่านี้นางเหลียงก็ได้ตัดสินใจจะเข้าไปสำรวจใต้เมืองด้วยตนเองนางน่ะก็ให้ลูกน้องทั้งสองคนรออยู่ตรงนี้ส่วนนางน่ะลุยน้ำไปสืบหาความจริง
แม่ เพราะ เจ้า แม่ นาง จะลุย นา
จวนตระกูลอ่องเถิงคุณกับพ่อบ้านก็ได้พาหมอเจียงมาต้มยาให้กับเอ้อเหนียงกินหมอเจียงนั้นก็ยังไม่เคยเห็นเอ้อเหนียงที่มีอาการหนักมากขนาดนี้มาก่อนเลยคุณจึงได้นำสุรามาให้หมอเจียงช่วยดูและเมื่อหมอเจียงได้กลิ่นนั้นเขาก็ได้รู้ในทันทีว่า
เคย ซึ่ง เผย
ในสุรานี้น่ะมีหญ้ากัญชงผสมอยู่ด้วยหญ้าชนิดนี้น่ะหลักๆมันช่วยรักษาอาการป่วยกายมันก็มีพิษเหมือนกันนะหากดื่มมากไปมันจะทำให้ผู้คนคลุ้มคลั่งซึ่งเอ้อเหนียงนั้นก็ได้ดื่มเยอะมากจนเกินไปแต่ตอนนี้เอ้อเหนียงไม่เป็นอันตรายแล้วล่ะเพราะว่าเอ้อเหนียงน่ะได้กินยาต้มไปแล้วทางแม่นางเหลียงขณะที่นางกำลังสำรวจอยู่นั้นนางก็ได้สังเกตไปเห็นต้นพกา
ซึ่ง แต่ ซึ่ง
ในพุ่มพกานั้นมันก็มีศพของคนที่เข้ามาสำรวจครั้งแรกอยู่ในนั้นด้วยในขณะที่นางกำลังมองดูอยู่นั้นนางก็ได้โดนดอกพกาน่ะพ่นพิษใส่
นาง
จึงได้รีบกลับไปหาลูกน้องของนางในทันทีและนางก็ต้องการที่จะกลับไปรายงานท่านขุนนางเรื่องราวที่เกิดขึ้นทางมือสังหารพกาไร้สุขคนนั้นเขาก็ได้พูดกับกลุ่มชายชาตรีไปว่าข้าจัดการหนูใต้เหมืองให้กับพวกเจ้าหมดแล้วนะตอนนี้ไปหาของที่พวกเราต้องการเถิดทางลูกน้องของแม่นางเหลียงนั้นก็ได้มาขอความช่วยเหลือจากขุนนางปู้และเมื่อท่านขุนนางเห็นอาการของแม่นางเหลียงเขาจึงได้ให้อาปิ่นน่ะไปตามหมอเจียงมาที่นี่ที
กับ ค่ะ
และในเวลาต่อมาเมื่อแม่นางเหลียงฟื้นขึ้นมานั้นนางก็ได้มองไม่เห็นอะไรเลยเหตุใดทำไมมันมืดขนาดนี้ข้ามองไม่เห็นอะไรเลยตาของข้าไม่มีประโยชน์ต่อท่านขุนนางแล้วข้าไร้ประโยชน์แล้วนางก็ได้ร้องไห้ออกมา
ทาง
ท่านขุนนางนั้นก็ได้กอดนางเพื่อปลอบใจพร้อมกับพูดปลอบใจนางไปหลายๆอย่างเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงรอติดตามตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นามิด้วยนะคะ